เช้านี้มานวดมือกันนะคะเจ๊นกพานวดมือค่ะมาคว่ำมือค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วก็หงายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วก็ตั้งมือค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ แล้วก็ขยำนะการขยำมือเท่ากับเรานวดหัวใจแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหลังจากนั้นก็สลัดสลัดเพื่ออะไรเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงปลายนิ้วมือปลายนิ้วมือเราจะไม่ชานิ้วเราจะไม่แข็ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหลังจากนั้นหมุนข้อมือให้หมุนออกจากตัวเรานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หมุนเข้าหาตัวเราเป็นการบริหารข้อมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหลังจากนั้นคว่ำมือ เราจะมานวดบริเวณตรงนี้นิ้วชี้เท่ากับเรานวดลำไส้ใหญ่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหลังจากนั้นก็หงายนะคะเราจะนวดลำไส้เล็กกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ทำมือให้เป็นรูปดอกบัวค่ะอ่าเราจะมาเคาะมานวดบริเวณตรงนี้ตรงนี้เท่ากับเรานวดเยื่อหุ้มหัวใจอ่าหัวใจเราจะได้แข็งแรงเช้านี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหลังจากนั้นนะคะ นวดปลายนิ้วมือนิ้วหัวแม่มือนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยเราจะมานวดโดยการเคาะอ่านวดปลายนิ้วมือเท่ากับเรานวดปลายประสาทแล้วนะคะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะคะแล้วก็ยี่สิบ หลังจากนั้นเราจะมาทุบฝ่ามือนวดหัวใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบข้างขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมานวดหลังมือนวดไตกันข้างซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไตข้างขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบปอดข้างซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบปอดข้างขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม